สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
So hot มากเพราะว่าอากาศร้อน
อ่า
ฝนตกอบอ้าวอากาศร้อน
หรือว่าเป็นเพราะว่าเป็นพี่พระเอกเอ้ยพี่พี่ดาราหนังมา
อืม
เออ
ครับ
ยอดพี่ดาราหนังกี่พันกี่ร้อยล้านแล้วนะ
ร้อยกี่ร้อยล้านแล้วครับ
ตอนนี้น่าจะเข้าสู่ สองร้อย ล้านแล้วครับ
ว้าว
ว่าฮอตตรงนี้
ครับ
สุดยอดไปเลย
เป็นไงบ้างคะวันนี้เราสองคนแฟนๆแบบโอ้โห
ครับ
กระหน่ำมาก
โอ้ดีดีใจมาก ๆ ครับ เป็นอีกหนึ่งวันที่ที่ดีใจที่ได้ได้เจอพี่ๆแฟนคลับเยอะขนาดนี้รวมถึงได้เป็นโอกาสดีๆ ที่เราได้มา Happy Birthday ทาง Nine Entertain ด้วยครับผม
ใช่ครับก็เราได้เจอพี่ๆแฟนคลับของหลายๆด้อมเลยเนาะก็รู้สึกว่าทุกคนน่ารักกันมากๆแบบไม่
ครับ ใช่ใช่
ไม่ว่าใครก็ช่วยเราร้องช่วยเราแบบตะโกนโบกมืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าพี่ๆหลายๆคนก็น่าจะได้รู้จักเราจากงานนี้ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่พี่ๆที่ติดตามเก่งน้ำปิงอยู่แล้วก็น่ารักมากๆอบอุ่นหัวใจตลอด
ใช่ใช่
นี่แสดงว่ากะมาตกแฟนๆเข้าด้อมเหรอเราสองคน
ทุกครั้งที่มีงานอะไรอย่างงี้เราดีใจอยู่แล้วที่ได้เจอพี่ๆคนอื่นเพราะว่าเราเองก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยิ่งมีเพื่อนเยอะเราก็ยิ่งสนุกไงใช่ไหมมีพี่ๆในด้อมเยอะแล้วก็สนุกครับ
ครับ ดีใจมากๆ หลังๆ เริ่มรู้จักพี่ๆศิลปินเยอะมากขึ้นครับ
ใช
แล้วก็
่ครับ
ได้รู้จักพี่ๆแฟนคลับนอกด้อมด้วย แล้วก็ยิ่งวันนี้เป็นพี่ๆแฟนคลับของ T-Pop ด้วย
ใช่พี่ T-Pop
แล้วช่วงนี้ T-Pop บรรยากาศดีมากๆครับ ทุกคน support กันทุกด้อมเลยนะครับก็
ใช่ใช่
ดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้
จริงครับ
ครับ
พี่โฟน้ำปิงคราวที่แล้วที่เขาออกงานคนเดียวเนี่ยเขาไม่ได้พูดแบบอย่างนี้เลยนะเออวันนี้ดูแบบมั่นอกมั่นใจดูมีพลังอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ยังไงเซเออ
ช่วงนี้ energy เยอะฮะโดยเฉพาะวันนี้
เฉพาะวันนี้หรือเปล่า
วันนี้ energy ล้นมากบอกเลย
เออปกติสัมคนเดียวเป็นยังไงคะปกติยืนสัมภาษณ์คนเดียวเป็นยังไง
สองคนนี้
เป็นไงครับ
ครับ
เป็นไงนะเออ
ก็สวัสดีครับ เก่งอลิศครับ
เออ
แล้วพอมีน้อง
พอมีน้อง
สวัสดีครับ เก่งอลิศครับ
เอออันนี้ที่มันมาจากไหนเนี่ย
ไม่เขาก็บอกตลอดว่าเขา
มันมาจากเสียงผมเริ่มหายแล้ว
<laughs>
ผมเลยต้อง
อ๋อคือมีน้องก็ไม่ได้ช่วยให้มันดีขึ้นใช่ไหมล่ะ
ช่วยมันถึงมันถึง up ขึ้นไงเนี่ย
อ๋อ
อ่า
น้องแล้วมันแบบมันมันยังไงมันเป็นยังไงซิ
มันมั่นใจอย่างน้อย อย่างน้อยถ้าสมมติว่า ผมแบ่งไปปุ๊บน้ำปิงก็ขึ้นมาปุ๊บหรือว่าน้ำปิงหมดผมก็ขึ้นมาปุ๊บอะไรแบบนี้อ่าครับผม
นี่นี่แบบเหมือนคนละคนกับเวลามาแบบยืนหน้ากล้องคนืเดียว
ก็ อ ม ก็ดีใจดีใจที่ทุกครั้งที่เขามากับเราแล้วเขาแบบ
ครับ ครับ
เขากล้าเล่นมากขึ้นนะเพราะว่าเราเองอ่ะเป็นคนติดเล่นอยู่แล้วไงเราก็ชวนเขาเล่นอยู่แล้วคือผู้คนไทยพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าดีใจที่เขาซึมซับอะไรดีๆจากเราไปนะครับอะไรดี
เราเรามั่นใจเลยว่าอะไรดีๆแน่นอน
อะไรดี
ๆถูกเพราะว่า
พูดไปเรื่อยเนี่ย
เขากลายเป็นคนที่พูดจาสนุกสนานสัมภาษณ์สนุกขึ้นเยอะเราก็รู้สึกว่าเห็นพัฒนาการจากเด็กชายที่เป็น introvert แล้วก็แบบพูดน้อย
ๆเห็นพัฒนาการ ใช้คำว่าเห็นพัฒนาการ
ๆคือภูมิใจเหมือนแบบ
เธอเธอไปโฟกัสคำนั้นอย่างเดียวเขาเรียกว่าเด็กชายด้วยนะเมื่อกี้เออ
เออผมผมจะมีคุณพ่อเหรอผมไม่เอา
<laughs>
ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็น
แล้วอยากให้ เอาไม่เป็นพ่ออีก
เป็นอะไร
ไม่เอาไม่เอา
เป็นอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เป็นอะไรอ่ะ
เป็น partner กันอ่ะดีแล้ว
อ่า
ไม่เอาคุณพ่อ
แล้วก็ภูมิใจในตัวเขาครับประมาณนี้
ช่วงนี้เราสองคนก็คือแบบว่า ก็ได้ชื่อว่าเป็นแบบว่าคู่ห้างแตกเหมือนกันนะ
อ
จริงเหรอฮะ
ื
ยังไงบ้าง
ม
ยังไงบ้าง
ต้อง
เป็นยังไงเอาพี่เก่ง
ต้องถามคุณน้องคุณน้อง
ไม่ส่วนตัวน้องเองก็รู้สึกว่า มันมันปลื้มปิ่มหัวใจแล้วก็อบอุ่นหัวใจทุกครั้งครับที่ที่ที่มันเกิดภาพนี้อะไรเงี้ยเพราะเราไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันเพราะว่า ขนาดต้นปีอะเรายังคุยกันอยู่เลยว่าเฮ้ย
อืม
เราไม่ได้ค่อยได้ออกไปทำงานกันเลยอะไรเงี้ยเรายังแบบบ่นกับพี่ชามุกอยู่เลยว่าแบบเอ้ยทำไมเราแบบ
ครับ ใช่เราต้อง active นะเออ
ไม่มีพี่ๆลูกค้ามาแบบ พาชวนเราไปนั่นนี่โน่นเลยอะไรเงี้ยจนหลังๆเราก็ได้ ได้พิสูจน์ตัวเองเนาะผ่านผลงานการแสดงนิดหน่อยอย่าง pilot อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ พี่ๆลูกค้าพี่ๆคนที่เป็นแฟนคลับก็คือแบบเห็นใน potential แล้วก็แบบสนับสนุนชวนเราไปสนุกสนานในอีเวนต์ต่างๆชวนพวกเราไปขายของอะไรเงี้ยเราเลย appreciate มากๆที่ให้เกียรติเก่งน้ำปิงแล้วก็ให้พวกเราได้ทำหน้าที่ใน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 แบรนด์ต่างๆในโอกาสต่างๆแล้วก็แบบอย่างรวมพลอ่ะครั้งล่าสุดอ่ะ
เออยังไงซิ
คนคนเยอะขึ้นมาก
เยอะมาก เป็นอีกหนึ่งครั้งที่บอกได้เลยว่าเป็นเป็นการรวมพลที่พี่พี่แฟนคลับเยอะมาก
ใช่แล้วก็ มีคนมีพี่ๆที่ติดตามพวกเราแล้วก็มาหาพวกเราบ่อยๆอยู่แล้วก็คือแบบเราก็เห็นหน้าเขาก็อุ่นใจแล้วก็เห็นหน้าพี่ๆที่เพิ่งมาตามกันครั้งแรกอะไรเงี้ยแบบเขาก็ชี้เนี่ยมาครั้งแรกมาครั้งแรกแล้วก็คือแบบดีใจมากๆที่ทุกคนแบบตัดสินใจที่จะมาแบบลองดูมาลองมาลองหาลองมาหาเก่งน้ำปิงดูอะไรเงี้ยครับก็หวังว่าจะมีครั้งต่อๆไปครับ
ของของเรามีชื่อด้อมอยู่แล้วป่ะ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีครับ
แล้วเราเรียกแฟนๆที่กลุ่มโตๆขึ้นอย่างนี้ว่าอะไรอ่ะ
ก็เรียกพี่ๆบ้างพี่ๆโอโอชาวกนปอะไรแบบเนี้ย
โอ๊ย
ครับ
ก็เรียก
จริงๆจริงๆเราอะอยากอยากจะคิดชื่อด้อมขึ้นมานะครับแต่คิดว่า
มิ้งมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแบบรอซีรีส์เริ่ม on หรือว่าเริ่มถ่ายดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะได้จะได้มีชื่อที่มัน official เลยทีเดียว
ใช่ใช่ครับ
เรานั่งคุยคุยกันมีแบบว่าแคนดิเดตมีในใจอะไรกันบ้างยัง
มีไหม
และ
ไม่มีเนาะ
ยังไม่ได้คุยกันในเรื่องนี้อย่างชัดเจนเลยครับเพราะว่ามันยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ถึง
คุยเลยฮะใช่ครับ ใช่
เวลาขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็ก็เคยคุยกันเล่นๆครั้งหนึ่ง
แต่ แต่ใช่มีมีครั้งหนึ่ง
คือชื่อว่า
โอโอ
ไม่ใช่ชื่อนี้
อ้าวเหรอ พีสาวเหรอ
ที่เป็นชื่อที่เป็นชื่อพวกเราบวกกันอะไรเงี้ย แต่ว่าก็แต่ว่าก็คุยกันเล่นๆเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้แบบเป็นตัวเลือกที่เราตัดสินใจอะไรเงี้ยครับยังคุยกันเล่นๆว่าเอ้ยหรือว่าลองอย่างงี้
อ๋อ ก็ชื่อผมบวกกับชื่อน้อง
ก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่อจริงชื่อเล่นชื่อสมญานามชื่ออะไรก็ลองไปลองไปบวกบวกกันดูฮะว่าจะเป็นชื่ออะไร
ครับบวกบวกกันดู
ลองไปบวกบวกชื่อบวกชื่อ
อ่าเราอยากให้มีชื่อเราอยู่ในชื่อด้อมนั้นด้วยไหม
จริงๆได้หมดเลยได้หมดเลยอะครับไม่ว่าจะ
จริงได้หมดเลยนะน้ำปิง จะเป็นจะเป็นจะเป็นชื่อเราก็ได้ หรือว่า
ไม่ว่าจะเป็นชื่อเราหรือเป็นชื่อที่มีความหมายที่มันเกี่ยวกับ
เออ สื่อถึงเราเชื่อมโยงถึงอะไรเงี้ย
สื่อถึงเราอะไรแบบเนี้ย
อ่าเดี๋ยวรอรอก็คือเราอยากจะรอซีรีส์ก่อน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อน
ได้
ครับผม
อ่า
ใช่ครับ
ล่าสุด
อะยังไงครับพี่จอย
เกิดที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาแอบเล่า moment
อ่า
ให้ของขวัญวันเกิด เออ ยังไงคะวันนั้นน้ำปิงการละครน้ำปิงการละครยัง
เขาเล่าว่าอะไรครับ
ไม่ได้เล่า
ไงคะ
เขาเล่าว่าอะไรครับพี่จอยคือแบบเขาไม่ได้พูดความจริงหรือเปล่าอะครับ
เออแล้วน้ำปิงต้องเล่าแล้วแหละว่า moment วันนั้นมันยังไงเราการละครยังไงบ้างสิไหนสิ
คือน้ำปิงอะกะให้ของขวัญเขามาสักพักแล้วอะไรเงี้ยครับก็แอบรู้สึกผิดนิดๆว่าเราให้ช้าก็เลยแบบวันนั้นก็เลยตัดสินใจว่าให้เลยแต่ว่าเรามีงานด้วยอะไรเงี้ยก็เลยชวนเขาไปกินส้มตำ กินส้มตำเสร็จปุ๊บกลับเข้าบ้านแล้วพี่ออฟก็ไปกินด้วยพอดีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคกันทุกคนเข้าร่วมกระบวนการเลยอยากให้ครั้งนี้มันสำเร็จอะไรเงี้ย
ทำงานกันเป็นทีมนะ
ก็เลยแบบพี่ออฟก็เลยว่าเดี๋ยวพี่เข้าไปคุยให้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วพี่ออฟก็เปิดประเด็นใหญ่เลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่ออฟคุยเรื่องประเด็นอะไรแล้วเดินออกมาด้วยสีหน้านั้น หนูก็แบบเอาละก็เลยเล่นต่อว่าเอ้ยมีเรื่องจะต้องบอกจริงๆเป็นเรื่องที่เราจะต้องแบบตัดสินใจอะไรเงี้ยไม่อยากให้เศร้าไม่อยากให้โกรธไม่โกรธนะอะไรเงี้ยสัญญาไหม แล้วเขาก็เป็นหน้าอย่างนั้นนะแบบคิ้วจะผูกจะชนกันแล้วแล้วแบบ หรือเราเล่นเราเราเล่นหนักไปนะหรืออะไร
เออตอนนั้นน่ะเราวูบนะว่าเฮ้ยเขาแบบ
เราก็จ่องดีแล้วก็แบบเฮ้ยแล้วทำไมเขาทำหน้าดุขนาดนั้นเขาจริงจังอะเขาไม่รู้เลยเหรออะไรเงี้ย แล้วเราก็ยื่นนิ้วก้อยให้เขาเขาก็แบบ พยายามจะยิ้มเรารู้เลยว่าเขาฝืนยิ้มมากตอนนั้นอะไรเงี้ยจนเราเฉลยแล้วเขาก็แบบ สีหน้าเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็ยิ้มเลยก็โอเคแบบโอ้โหแค่อยากจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเองอะไรเงี้ย
เออแต่ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่เล่นใหญ่พอควรนะ
ยิ่งใหญ่ถ้าให้รางวัลได้น่าจะเป็นรางวัล Nine Entertain Award คือ ยิ่งกว่าตีบทแตก
เออ
ครับผมวันนั้นวันนั้นเชื่อจริง
ทุกถ้วยต้องมาทุกถ้วยต้องมาแล้ว
ๆครับผม
ทุกถ้วยต้องให้แล้ว
แต่วันนั้นก็เอะใจนิดนึงครับผมแต่ก็ถือว่าสำเร็จนะวันนั้นสำเร็จ
ไม่แล้วเมื่อไหร่พี่เก่งจะเซอร์ไพรส์น้ำปิงบ้างอะครับ
เออ อันนี้ทวงอันนี้เขาเรียกทวงเออ
เดี๋ยวก่อนนะขอขอตามบัญชีก่อนว่าเงินออกหรือยัง
<laughs> โอ้ยเนี่ยพี่จอยแล้วเมื่อไหร่จะได้มาสัมภาษณ์พี่เก่งเรื่องเซอร์ไพรส์อะเนาะมันก็รออยู่ไง
ไม่เขาอาจจะเตรียมไว้แล้วไงแต่ว่าเขาอาจจะ
ขอขอตามขอตามบัญชีแป๊บนึงเดี๋ยวให้บัญชีเคลียร์เลย
ก็ไปคิดแผนมาแล้วกันครับก็รอคาดหวังอยู่เพราะว่าเราก็ทำไว้ดีอะเซอร์ไพรส์อะ
ได้ อาจ
มาตรฐานมาแล้วนะมันดีแล้วนะ
อาจจะเซอร์ไพรส์ที่ดินที่พะเยา
อ่ะโอ้
หนึ่งพันร้อยไร่
ไม่แต่เป็นชื่อเขานะเป็นชื่อไฮริสโบยอยนะ
เอาที่ดินมาทำไมจะให้เขาไปปลูกอะไรก่อนที่นั่น
ปลูก ให้เขาไปปลูกปลูกอะไรก็ที่เขาอยากปลูกอะ
ไรยางเหรอไรยาง
ไร่ยางสวนทุเรียน
<laughs>
อันนี้ชวนเหรออันนี้ชวนไปพะเยาแล้วนะอันนี้ชวนเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ อันนี้ชวนนะ อันนี้เผลอชวนหรือเปล่า
เอ้ยไม่รู้นี่ต้องลองไปเอ๊ยยังไงหรือเปล่าเนาะ
เก็งกำไรเก็งกำเก็งกำไร
ไม่แต่ด้วยความติดแกรมเราไม่น่าจะทำสวนเราบอกตามตรงก็เราอาจจะไปเฝ้า
อ่า งั้นงั้นเดี๋ยวจะซื้อที่ดินแถวแถวต่างประเทศให้โซนยุโรปอะไรแบบเนี้ย
ไม่ต้องก็ได้ครับขอแถวแบบสุขุมวิททองหล่ออะไรก็ได้ครับพี่เก่ง
โอ้โห
เบาๆอ่ะ
เออทำยังไงดีอะน้องติดแกรมอ่ะ
ก็นั่นแหละก็ต้องทำงานนะ
<laughs>
ทำงานเก็บเงิน
เราเล่นก็
เขาสู้นะ เราติดแกรมเขาเขาคิดเลยไหมเขาต้องทำงานนะ
เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มติดแกรมแล้วเราเราแบบสมัยก่อนเราพูดแล้วเราคิดคำไทยไม่ออกอะไรเงี้ยเราก็พูดภาษาอังกฤษไป ล่าสุดเขาก็พูดภาษาอังกฤษตามเราแล้วคือแบบเดี๋ยวนี้คล่องแบบ fluent มาก
พูดอย่างนี้ได้ไหมฮิปโปโปเทมัสอ่ะหมูเด้ง
ยังไงพูดยังไงหมูเด้งคืออะไรหมูเด้ง
อะไรนะ ฮิป
is a
ฮิปโปโปเทมัสอะไรนะ
hippopotamus
อะไรนะ
hippopotamus
ฮิปโปโปเทมัส
อ่า
อ่าได้ไหมคะ
อันนี้เริ่มจะออกเป็นญี่ปุ่นละ
แล้วพูดคำว่า oil ได้ไหม oil oil
I I
oil
I
เห็นไหมล่ะเขาพัฒนาขึ้น
พัฒนาเกินอย่างนี้
จริงๆผมกับน้ำปิงอะมีความ opinion กันอยู่
opinion ว่าสั้น ว่าสั้น
เดี๋ยวนี้ต้องสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยคำภาษาอังกฤษคำแล้วนะไม่ธรรมดานะ
คือพ่อครูแบบขนาดอยู่ในเรื่องก็คือต้องมีอังกฤษ
อ่า
ปนมาด้วยแบบ เข็มจีรา อยู่จะไปไหนคือ I want something คือแบบพูดสลับอีสานสลับไทยสลับอังกฤษไปหมด
เออได้ไหมพ่อครูจะเป็นอย่างนั้นเลยเหรอไม่หมายถึงว่าครูเวอร์ชันสองพันสิบสองพันยี่สิบสี่
ก็ได้นะพ่อครู พ่อครูที่แบบพูดไทยคำอังกฤษคำได้ได้เลย เก๋ดี
ขอท่องบนเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง
โอ้โหอันนี้ยากแล้ว
บับบัดี้บับบดูบู บับบัดี้บับบัดี้บู
อันนี้อันนี้บาบานานาบานานานา
อ่ะ
โอเค อันนี้เข็มจีราอาจจะรอดแต่พวกครูอาจจะไม่รอดแล้ว
ไม่น่ารอด
เข็มจีราก็ไม่น่ารอดฮะอันนี้ไม่น่าจะ
<laughs>
ไหนๆมาถึงนี่แล้วเข็มจีราตอนนี้เป็นยังไงบ้างเราสอง
ครับผมเข็มจีราตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเวิร์กช็อปอยู่ครับแล้วก็ คาดว่าเดี๋ยวน่าจะมีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามครับเร็วๆนี้น่าจะมีข่าวสารอะไรดีๆให้ทุกคนได้น่าติดตาม
ใช
ไอ้ที่ติด่ตามเนี่ยรอทุกคนรอมานานแล้วที่เราแอบ
ครับ
spoil ไว้ว่าจะต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เนี่ย
ครับ
มาเมื่อไหร่
มาเมื่อไหร่
รอติดตาม รอติดตามแล้วกันเราคงบอกไม่ได้ว่าจะมาเมื่อไหร่ ครับผม
แต่ว่ามันก็ไม่ไกลหรอกนะทุกคนใช่ไหมล่ะ
อ่าไม่ไกลไม่ไกลครับผม
คือก็
เราลองเราลองแกล้งแบบหลุด spoil อะไรมานิดนึงนะเผื่อพี่ออฟปล่อย
ไม่กล้าออกตัวเยอะตอนนี้ฮะ
พบ ไม่กล้าทำอะไรเลยตอนนี้ครับแต่ว่าก็อยากให้ลองถ้าใครที่อยากดูไวๆหรือว่าอยากรู้ไวๆเนี่ยก็แนะนำว่าลองเข้าฝันพี่ออปชั่นดูนะครับว่าเอ๊ะให้มันไวขึ้นได้ไหมพี่ออฟอะไรเงี้ยคือทางเราก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับแต่ว่าถ้าพี่ผีสาวคนไหนแบบไปเข้าฝันพี่ออฟแล้วแบบเขาเกิดดานบันดลใจอะไรขึ้นมาแบบเลื่อนสิ่งนี้เป็นวันนี้เลื่อนวันนี้เป็นวันโน้นอะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นได้หมดก็อยากให้ลองดู
อ่า ครับ ครับ แต่บอก ครับผมแต่บอกเลยว่าเร็วๆนี้มีเซอร์ไพรส์
อ่าอยากรู้เหมือนกัน
อยากรู้เหมือนกัน
มันเป็นเซอร์ไพรส์แนวไหนก่อนแนวตั้งแนวนอนแนว นักแทงทะแยงยังไงสิ
อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์แบบ สามร้อยแปดสิบองศา เซอร์ไพรส์เกิน
อ่าเกิน
เกินมาเป็นสามแปดศูนย์
ครับเกินไปสามแปดศูนย์
ก็จริงๆอาจจะ
วันนี้ไหมวันนี้วันนี้ไหมสามแปดศูนย์วันนี้ไหมพ่อครูให้ขนาดเนี้ย
อะไรนะครับ ไม่เล่นนะครับ มันออกจริงหลายครั้งแล้วนะพ่อครูเนี่ยพูดอะไรไปลงไปเรื่อย ก็ลองตามดูครับ
แล้วไง
ซื้อตามอะไรบ้างตามบ้างเผื่อรวยแล้วก็จะได้
อย่าไปพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาซื้อมาแล้วแบบอันนี้
อ๋อ อ๋อไม่
ถ้าถูกถ้าถูกต้องแบ่งนะถ้าถูกต้องแบ่ง
ถ้าถูกต้องแบ่งถ้าไม่ถูกอย่ามาโบยกัน
ไม่เราเราจริงๆเราสนับสนุนให้เอ่อช่วยสนับสนุนทางภาครัฐเนาะในการที่จะเอ่อมีเงินเข้าไปบริหารประเทศต่อนะครับ
อ่ารัฐบาลรัฐบาลครับผม
ก็ไม่ได้อยากมอมเมาอะไรก็ทำเอ่อเขาเรียกอะไรใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ ในการฟังเพราะเราสองคนนะครับก็ฝากด้วยครับ
นอกจากซีรีส์แล้วเพลงเราสองคนล่ะมีไหม
ผลงานเพลงเหรอครับ จริงๆก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมี cover ครับมี cover ออกมาให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนบอกเลย น้องน่าจะ spoil ไปแล้ว <laughs> ใช่ไหม
พี่เก่งพูดก่อนเลยคนแรก
เมื่อไหร่พี่ไม่ได้พูด
ไม่ใช่ใช่หนูด้วยซ้ำ
น้ำปิง
พี่เก่งเคยพูดตอนไปงานเดี่ยวครั้งหนึ่ง
น้ำปิงพูดน้ำปิงบอกว่ามี cover คู่
ทุกคนไปย้อนฟุตเลยครับพี่เก่งพูดตอนงานเดี่ยวด้วยใส่ชุดสีขาวแล้วก็เนคไทสีขาวแล้วก็ทรงผมเปิดข้าง
พี่พูดก็ได้ เก่งพูดก็ได้
<laughs> ไม่แต่ว่าอยากให้รู้อยู่แล้ว
เสริมอีกนิดนึงไหมไหนๆเขาหลุดมาแล้วเราเสริมอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหม
มันเป็นเพลงที่น่ารักดีครับ เราเราเราได้ฟังแล้วแล้วก็ได้ได้ไปถ่ายมาแล้วเนาะแต่ว่าก็อยู่ในขั้นตอน process ของการแบบ
คือท่านี้เลยแล้วต้องทำพร้อมกันหนึ่งสองสามไหม
เราเรา อะไรนะครับ
ท่าไหนนะ
มาหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่อะไรอะไรอ่ะ
คือบอกเลยว่า
ลองให้ทุกคนไปเดาๆกันดู
อ่า เพลงนี้สามารถเปิดได้หมดเลย จะก่อนนอนตื่นนอน ตอนที่เราแบบ อ่าลองเปิดให้น้องหมาน้องแมวฟังก็อาจจะกินข้าวอร่อยขึ้น ลองดูนะครับ ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเพลงอะไร แต่ว่าบอกเลยว่า น่ารัก
น่ารัก
ฟังแล้วก็ฟังได้เรื่อย
น่ารักเท่าน้ำปิงหรือเปล่า
ๆท่อนน้ำปิงน่ารัก แต่ถ้าเป็นท่อนที่เป็นเก่งน้ำปิง มันจะยิ่งไพเราะมากขึ้นครับทุกคน
เออไพเราะ
เนาะ
ครับผม
เรามีร้องคนเดียวมันก็ดี แต่ว่าถ้าร้องคู่กับคนข้างๆมันก็ดีกว่าอะไรเงี้ย
มันดีกว่าอยู่แล้ว
เออ มีลายประสานไงครับทุกคน
แพรวพราวเขายืนสองคนเขาแพรวพราวโอเค
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคฝาก
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดนะครับเป็นซีรีส์ คู่เรื่องแรกของพวกเราทั้งสองคนเลยนะครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีอะไรดีๆให้ทุกคนได้ติดตามครับผม
ครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ ติดตามผลงานต่างๆ แล้วก็อีเวนต์ต่างๆนะครับที่เก่งน้ำปิง
ครับ
ช่วงนี้ก็มีงานมาให้ติดตามกันเนาะทั้งงานปิดงานเปิด อีเวนต์ใดๆก็
โอ้เยอะ
มาเจอกันได้นะครับ แล้วก็ฝาก support พวกเราตามคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ในแอปดำแอปม่วงแอปอะไรก็ตามนะที่พวกเราลงก็
เอฟ ที เอฟ ที
เข้าไปแซวเข้าไปอะไรกันได้นะครับ ก็มีอะไรให้ดูประปรายอยู่เรื่อยๆนะฮะแล้วก็มีผลงาน งานลับงานลาดงานหลวงอะไรมากมายนะที่ให้รอคอยติดตามกันก็ฝากทุกคนนะครับไปเล่นในแฮชแท็กเก่งน้ำปิงได้แล้วก็
อ่า ครับผม ฝากด้วยครับ
อย่าลืมนะแฮชแท็กเก่งน้ำปิง น้ำปิงคือนอหนูไม้โทสระอำนะครับทุกคนแล้วก็พิมพ์ให้ถูกเพราะว่าเดี๋ยว
ครับ
พิมพ์ผิดแล้วคือหนูส่องเข้าไปก็ไม่เจอ คือพิมพ์ให้ถูกนิดหน่อยอะยังไงบอกพี่ๆผีสาวให้พิมพ์ให้ถูกหน่อย
ครับก็พี่ๆผีสาวทุกคนนะครับก็ฝากด้วยนะครับถ้าติดไทยแล้วกลัวผิดนะครับติดอิงไปด้วยครับผม
ใช่แต่ถ้าติดไทยถูกก็จะดีมันจะได้รวมอยู่ที่เดียวครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ก็ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ